สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะไปไหนกันคะ
สุโขทัย
เราไปไหนกันคะ
สุโขทัย
ไปทำไมกันคะ
ลอยกระทงสุโขทัย
ไปลอยกระทงไทย แม่แม่ไปไหนคะ
ลูกไปไหนแม่ก็ไปนั่นนะแม่รักลูก ตามใจลูก
อ่าค่ะเดี๋ยวเราจะพาไปเที่ยวงานเผาเทียนเล่นไฟที่จังหวัดสุโขทัยนะคะ เป็นงานลอยกระทงค่ะ เดี๋ยวไปเจอกันที่งานเลยค่ะ
ไม่มีใครบอกหนูเลยว่าวัดตะบัวถวย วัดตะบัวถวย
ตอนนี้เราก็ใกล้ถึงเข้ามาทุกทีแล้วนะคะ แต่ว่ารถจะติดหน่อยแล้วก็สมาชิกของเราบางคนก็เอ่อหลับไหลไปบ้างแล้ว แต่ว่าอีกนิดนึงค่ะ รถแบบกระเถิบได้ ทีละน้อยทีละน้อย อันนี้น้องชายหน้าดำนะคะ <laughs> อันนี้อันนี้น้องเจ้าสัวเจ้าสัวยังไม่หลับนะคะ แล้วก็พ่อกับน้องน้องนายด้านหลังหลับไปแล้ว แล้วส่วนยายเป๊ะอยู่ไหนนะ
ก็ไม่ให้เห็นหน้า
ไม่ให้เห็นหน้าหน้าย่าเหรอ
ไม่ให้เห็นหน้ายาหน้ายาไม่
โอเคค่ะ ตอนนี้ใกล้ถึงแล้ว ทุกคนรออีกนิดเดียวค่ะ
คลิปเหรอ
ถึงงานแล้วค่ะ แนะนำตัวหน่อย
แนะนำด้วยหนูชื่อ
ตอนนี้ถึงงานแล้วนะคะ เรากำลังเดินเข้างานมาเริ่มต้นด้วยมีของขายเล็กๆนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาที่แลกเบี้ยค่ะ เพราะว่าที่เนี่ยเขาจะใช้เบี้ยในการซื้อสินค้ากันค่ะ ระหว่างทางเข้าเริ่มแรกเลยเนี่ยเราก็เจอเครื่องประดับต่างๆนะคะ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องประดับเงินค่ะ เป็นเงินที่สุโขทัยค่ะ เป็นลายที่สวยงามมากๆเลย มีทั้งแหวนสร้อย เข็มขัด กระเป๋า สวยงามมากๆเลยค่ะ ลายเขาทำละเอียดมากๆจริงๆค่ะ และเดินต่อมาอีกนิดก็ลายล้อมไปด้วยกระทงที่สวยงามที่ขายระหว่างทางค่ะ แล้วก็แสงสีเสียงสวยงามตกแต่งด้วยโคมไฟต่างๆแบบนี้นะคะ ดังภาพที่เห็นค่ะ แล้วก็โบราณสถานเจดีย์ก็ตกแต่งด้วยความสวยงาม มีไฟเต็มไปหมดเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะเราหาตลาดแลกเบี้ยไม่เจอแต่ว่าเดี๋ยวเราจะมาซื้อที่ตลาดที่ใช้เงินสดเอานะคะ คือบริเวณสถานที่นี่เขากว้างกว้างมากๆเลย
ไอศครีมค่ะชุดเล็กสี่อ่ะสามเก้าชุดใหญ่สี่เก้าค่ะ มีมีใหญ่ใหญ่กว่านี้เก้าเก้า แล้วก็อันนี้เป็นเลือกเครื่องเคียงใช่ไหมคะ ใส่ได้ใส่หมดเลยค่ะ ใส่ใส่ได้ใส่หมด
ตั้งแต่เดินเข้างานมานี้ แนนก็สังเกตว่าแม่ค้าที่ขายของในร้านต่างๆในงานนี้ก็จะใส่ชุดไทยสวยงามมากๆเลยค่ะ แล้วก็ภาชนะที่ใส่อาหารให้ลูกค้าก็จะเป็นภาชนะที่ย่อยสลายง่ายค่ะ แทบจะไม่เห็นถุงพลาสติกหรือกล่องโฟมที่ใส่อาหารให้ลูกค้าเลยค่ะ แบบนี้น่ารักและช่วยลดโลกร้อนไปในตัวด้วยค่ะ
เท่าไหร่คะ อาจ่ายตังค์ให้ป้าหน่อย จ้า อ่า น้องนายได้อะไรมากิน อ่าโชว์หน่อยครับข้าวเหนียวหมูปิ้ง นี่ของเราเป็นไอศครีมกะทิสดนะคะเดี๋ยวมาชิมกันค่ะ มาชิม
เราเราเดินออกนี้กัน ไปแล้ว
มาถ่ายใกล้ๆดิ กะทิแบบ เป็นกะทิล้วนๆเลยอ่ะ อร่อย เป็นอะโวคาโดอุ้ย น้องนายเอาไหมครับ เอาไหมครับ จะกินต่อไหมครับ สวยไปซื้ออะไรมาครับ
ขากลับมาซื้อตั๋วกลับลำยาวเลย
ไก่ย่าง เท่าไหร่ครับ
แปดสิบบาท
แปดสิบบาท ลองชิมหรือยังลูก ยังเลย
หมูสี่สิบบาท
แดกงาไหม แป้งจี่ อ๋อ อันนี้ อันนี้อะไรคะป้า
อันนี้ นอกอะไรนะ
มัน
มันนี่นี่มันนึ่งจ้ะ
เอาเอามันนึ่งอะค่ะ เท่าไหร่คะ
เนี่ยกระทงละยี่สิบจ้ะ มันไม่พอยี่สิบเลยจ้า เด็กได้เลยค่ะสิบบาท
เอาเอาแดกงาไหม เอาแดกงาด้วยค่ะ
กระทงละยี่สิบจ้ะ
ในที่สุดนะคะ เราก็มาถึงตลาดแลกเบี้ยแล้วค่ะ ตอนแรกตอนที่เข้างานแนนคิดว่าทั้งงานจะต้องใช้เบี้ยเนี้ยซื้อของ แต่ที่ไหนได้ เขาก็จะมีแบ่งเป็นโซนๆไปค่ะ บางโซนก็สามารถที่จะซื้อเงินสดได้ แต่ว่าโซนที่แนนกำลังจะเข้ามานี้ ก็สามารถใช้ เอ่อซื้อเงินสดได้เหมือนกันค่ะ แต่ว่าเขาก็มีเบี้ยให้แลกเพื่อให้เราทดลองใช้ดูนะคะ
บทเพลงเก่าๆของสอนเพชรสอนสุพรรณ ไม่ใช่ครับ ไม่ใช่นะครับ
แลกเบี้ยกันก่อนจ้าแลกเบี้ยก่อนจ้า
อันนี้คือเอาไปซื้อของเหรอคะ
ใช่ค่ะซื้อของภายในตลาดเนี่ยค่ะ
แต่ว่า original นี่เป็นเวอร์ชันของสังทองสีใสนะครับ
อ๋อก็คือไม่ได้ใช้เงินสดซื้อใช่ไหมคะ
อยากให้ทุกคนใช้เบี้ย
ไปถึงคนผมก็เลย
อ๋อ
ขออภัยทุกคนด้วยนะ ขออภัยทุกคนด้วยนะ ที่อาจจะได้รับความสะดวกสบายไม่ได้ดีเท่าที่ควรแต่เราทั้งทีมงานตลาดแลกเบี้ยนะครับพร้อมทาง พ่อค้าแม่ขายทุกทุกคนครับพยายามจะให้ทุกคนได้
ตอนแรกที่เดินเข้ามาแนนก็สงสัยนะคะ ว่ามีบางคนทำไมปูเสื่อเพื่อที่จะนั่งดูอะไรเนาะหรือว่าเขาจะมีการแสดงกัน เดี๋ยวแนนจะมีตอนท้ายบอกนะคะ ว่าเขามานั่งทำอะไร ดูต่อไปนะจ๊ะ เมื่อมีโอกาสที่จะได้มาเมืองเก่าที่สุโขทัย แนนก็ไม่ลืมที่จะมาสักการะพ่อขุนรามคำแหงค่ะ เผอิญแนนเดินผ่านมาเห็นกระทงสวยงามมากเลยค่ะ ทุกคนทำด้วยความปราณีต เป็นกระทงที่ได้รับรางวัลต่างๆ น่าจะเป็นกระทงที่ทำมาหลายวันแล้ว ก็จะมีสีคล้ำๆดำๆไปบ้าง แต่ยังคงความสวยงามและปราณีตฝีมือล้วนๆเลยค่ะ สวยงามมากๆเลย วันนี้ก็เป็นวันโชคดีของแนนอีกวันหนึ่งค่ะ ที่มาช่วงจังหวะที่เขาจุดพลุพอดีค่ะ และแนนก็นึกย้อนกลับไปว่าคนที่เขามานั่งปูเสื่อ มานั่งปูเสื่อรออะไร แนนก็ได้คำตอบแล้วค่ะ เขามานั่งรอดูพลุเนี่ยเองค่ะ เพราะว่าจุดๆนั้นเป็นจุดที่นั่งดูพลุแล้วสวยงามที่สุดค่ะ
ตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแล้ว เด็กๆก็บ่นง่วงนอนแล้ว ตอนนี้ก็สี่ทุ่มแล้วนะคะ เมื่อกี้นี้โชคดีมากเลยที่เราได้เห็นพลุนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ แนนขอเอ่ออำลาเพื่อนๆไปกับหลานๆทั้งสองนะคะ สวัสดีนะคะ บ๊ายบาย น้องนายบ๊ายบายกันครับ พ่อกับแม่บ๊ายบายค่ะ บ๊ายบายค่ะ จะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย